คน5แบบที่เราคบแล้วชีวิตจะดีขึ้น คนแบบที่1คนที่ให้ข้อคิดดีๆเพื่อเราตั้งหลักชีวิตและไปต่อได้ เวลาเราใช้ชีวิตโดยเฉพาะในทุกวันนี้อุปสรรคปัญหามันเยอะมากเลยนะทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเหตุการณ์บ้านเมืองทั้งหลายเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เราเป็นคนที่หมดพลังและเริ่มสับสนชีวิตว่าเอ้ยเอายังไงกันดีวะแต่ชีวิตที่จะกลับมาดีขึ้นได้เมื่อเราเป๋แล้วเนี่ยเราต้องกลับมาตั้งหลักได้ก่อนทีนี้การที่คนแต่ละคนจะสามารถตั้งหลักได้ด้วยตัวเองอ่ะมันมีน้อยจึงต้องมีเพื่อนบางคนที่ให้สติเราให้ข้อคิดเราด้วยความจริงใจและเข้าใจในตัวเราด้วยเมื่อให้สติจนเราเข้าใจแล้วเราก็จะเริ่มกลับมาตั้งหลักได้พอตั้งหลักปั๊บจึงสามารถเดินหน้าต่อได้อีกระดับหนึ่งถ้ามีคนแบบนี้ไว้ข้างกายเนี่ยถือว่าเป็นคนที่สามารถปรับศูนย์ถ่วงสมดุลให้กับชีวิตของเราเพื่อก้าวเดินต่อ 2. คนแบบที่ชวนเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตหลักๆนะมีคนสองประเภทที่อยู่ขั้วตรงข้ามประเภทที่หนึ่งจะชวนเราทำสิ่งที่แย่ๆเป็นอบายมุขต่างๆที่ทำให้ชีวิตเราลงเหวกับอีกประเภทหนึ่งคือชวนเราทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนะอย่างเช่นกิจกรรมออกกำลังกายกิจกรรมการเรียนรู้รวมถึงการทำงานต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นให้คำแนะนำเราอย่างถูกต้องในการสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราและคนในสังคมของเราถ้าเราเจอคนนี้เพื่อนแบบที่ดีจะชวนเราเดินอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องยิ่งเดินไปด้วยกันชีวิตยิ่งก้าวหน้ายิ่งก้าวหน้าก็ยิ่งมีกำลังใจคนแบบที่3นะครับคนที่ไม่เอาเปรียบในโลกนี้หลายต่อหลายคนที่อยู่แวดล้อมเราเนี่ยจ้องแต่เอาประโยชน์จากเราถ้าเราเจอแต่คนที่จ้องแต่เอาประโยชน์จากเราเนี่ยวันๆสมาธิเขาจะคิดถึงวิธีที่ทำให้ได้ประโยชน์จากเรามันอาจจะเป็นวิธีที่เยินยอเราจนเราแบบหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างเอาอกเอาใจเราเกินเหตุผลอันควรแต่เราก็เผลอๆไปชอบด้วยเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเสียประโยชน์ง่ายๆชีวิตเมื่อเสียประโยชน์ไปเราก็จะยิ่งอ่อนแอดังนั้นคนแบบที่ควรอยู่ใกล้ตัวและควรคบหาไว้เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบเป็นคนที่มีความเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทองเรื่องความทุ่มเทในการส่งมอบในการทำงานเรื่องของการให้ข้อคิดต่างๆการแลกเปลี่ยนการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับจะต้องมีไปกลับไปกลับเสมอถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นคนที่ส่งเสริมชีวิตเราละ คนแบบที่4นะครับคนที่ให้เกียรติจริงใจและไม่แทงข้างหลังทั้งต่อหน้าและลับหลังเราก็เป็นคนให้เกียรติเราพูดถึงเราในแง่ดีของเราเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของเราไม่มองว่าเราด้อยค่ากว่าจนความเห็นอะไรก็ไม่ได้เรื่องเลยให้เกียรติมองเราเป็นคนไม่ได้มองเราเป็นวัตถุคนแบบนี้ก็จะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเนี่ยเรารับรู้ถึงความภูมิใจในการเป็นมนุษย์ของเรามากขึ้นด้วยพร้อมกับเขาเป็นคนมีความจริงใจเขาจะพูดความจริงกับเรากล้า feedback เรากล้าแนะนำเราไม่เสนอสิ่งที่ทำให้เขาได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวเพราะเขามีความจริงใจ พร้อมกับเป็นคนที่ไม่แทงข้างหลัง นี่คือคนอีกประเภทหนึ่งที่ถ้าคบแล้วเนี่ยจะส่งเสริมชีวิตเราอย่างแน่นอน คนแบบที่5นะครับ คนที่มีผลลัพธ์ชีวิตในแบบที่เราต้องการแน่นอนว่าชีวิตของทุกๆคนเนี่ยมีใครบางคนที่เราอยากมีชีวิตแบบเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา ชีวิตของคนนั้นในปัจจุบันเนี่ยเป็นชีวิตในอนาคตที่เราต้องการ ถ้าเรามีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัวหรือแม้แต่อยู่ใกล้ตัวในลักษณะฟังเรื่องที่เขาพูดอ่านหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใกล้ตัวแล้วนะ ถ้าเรามีคนแบบนี้อยู่คือคนที่มีผลลัพธ์ที่เราต้องการจะเป็นจะทำให้เราพยายามอัปเกรดตัวเองทำให้เรามีความเชื่อมีความหวังว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นตัวเป็นๆเขาเป็นคนทำได้ เราก็เป็นคนก็ทำได้ แค่หลักคิดนี้เนี่ยก็เป็นสารเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าและดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับละวันนี้เราก็ลองทบทวนดูนะครับว่ามีคนที่มีผลลัพธ์แบบที่เราต้องการเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราบ้างไหมถ้ามีนั่นแปลว่าเรามีปัจจัยแห่งการสร้างชีวิตที่เริ่มต้นได้ดีแล้วถ้าเรามีแต่ผู้คนแวดล้อมที่เติมเต็มซึ่งกันและกันล้วนแล้วแต่คิดถึงเรื่องดีๆของชีวิตมุ่งมั่นให้พลังให้ข้อคิดลงมือทำเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยเราจะช่วยกันสร้างคนที่มีผลลัพธ์ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น